แดกก่อนนอน นี่ หอยทอดอีบักอาม
ครับผม
นี่ อ่ะ แดกก่อนนอน เฮ้ย มึงเคยกินไหม เขาเรียกว่าแดกก่อนนอนนะจ๊ะ
อ๋อ
ดูฮะ แดกก่อนนอน น่ากินว่ะ โอ้ เอาตะเกียบไปช้อน
เอาตะเกียบหน่อย
นี่หอยทอดเพชรบุรีนะครับ ทุกคน อันนี้เขามีถั่วงอกอยู่ด้วย อันนี้เจ้านี้น่าจะทอดกรอบมากเลย นี่หอยทอดเพชรบุรี แต่ความพิเศษของหอยทอดเนี่ย เขาจะเอาหอยตายมาทอดนะ เอาเปลือกออกด้วย เคยกินไหม
ครับ ไม่เคยครับ เอ๊ะเหมือนเคยนะ
อ่ะ
ก็หอย
สรุปเคยกินหรือไม่เคยกินบักอาม
หอย หอยทอดมันก็เอาตายเนี่ยอาจารย์หมอ
นี่ฮะ
ไม่เคยเจอหอยทอดเป็นเนี่ย
เหรอ พูดผิดนี่ ใส่ซอส
มันก็ต้องหอยทอดตายแล้ว
ก่อน น้ำตาลนิดนึง ใส่เยอะไม่ดีหวาน
นานๆจะมีมาทีนะ เคยจะเจอผัดไทยเป็นหลัก อย่างนี้มี
ฮะ
เจอแต่ผัดไทยเป็นหลักไง นานๆจะเจอหอยทอดสักที
เอาไหมเอาน้องอีกไหม ไม่ทันแล้วมึงบอกไม่เอาไม่ทันแล้วอีกบางอาม ลองดู อร่อยไหม ถ้าอร่อยจะบอกต่อเลย เป็นไง ใส่พริกป่ะเอาป่ะ
ไม่เอาครับผม ก็อร่อยนะ
อร่อย ได้ลองป่ะ ได้
ค่ะ
อร่อยอร่อย อร่อยป่ะ สุดจริง ไปก็เปิดแบบ
ก็เขาให้น้ำจิ้มเยอะเนาะ เขาให้น้ำจิ้มซอสใส่เยอะนะ พี่น้อย ที่กรุงเทพเป็นน้อยมาก
อร่อยอร่อย
นี่เขาให้เยอะ
ผ่านผ่าน ถ้าเจ้าไหนอร่อยก็จะซื้อกินบ่อยๆ
ถ้าไม่อร่อยก็ครั้งเดียว หมดไหมอาจารย์หมอ
อร่อย
ไม่หมดไหม
แบบอ่ะ ใส่เยอะๆอร่อย
มื้อนี้ราคา
ไม่รู้กี่บาท แต่อร่อยมากเลย อื้อหือ
ใช่ตรงสี่แยกไฟแดงไหม แต่หมอที่ใกล้วัดลาดอ่ะ ตรงสี่แยกไฟแดงใช่ไหมอยู่ซ้ายมืออยู่เข้าวัดลาด
เนี่ย
เนี่ยใช่ใช่เจ้านี้ป่ะ
ตัวนี้แหละ ได้ได้ กินครั้งแรกอ่ะ อืม
เห็นคนเยอะเหมือนกัน มีโทรสั่งล่วงหน้าได้ด้วย สั่งแล้วมาเอาอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมานั่งคอยอย่างเงี้ย เห็นเขาติดป้ายไว้
อร่อยครับที่นี่อร่อยมาก
หมดแล้ว อ๋ออาจารย์หมอหมดแล้วครับ
เนอะ ไม่ใช่แบบอาม
แต่ก็ทอดน่ากินมากเลยนะ ทอดน่ากิน
อยากรู้ไหม เราทำไปอยู่จะพาไปดู ไม่รู้อ่ะ
ต้องโจมตีแบบไม่ให้รู้ตัว วันนี้ใจหมอกินหมดนะเพราะจริงไม่เคยกินหมดวันนี้กินหมดแฮะ
อืม ใช่ อร่อยอร่อย
แปลว่าอร่อย
น้องอามแล้วว่า มา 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 มาอะไรมากิน อืม
โทรทัศน์นะ
เอาไปเอาไป เสียงเสียงนะเสียง
นิ่งเลย แล้วก็จะเห็นว่าเหมือนเป็นแสงบางอย่างเนี่ยค่ะ ซึ่งตอนที่มี
ทำไม
เนี่ย เมียนอนดู ซีรีส์
กับดูข่าว
กับดูข่าวเขาดูสองอย่างพร้อมกัน
แล้วก็ฟังเพลงด้วย
เขาดู หลายอย่างพร้อมกัน
เป็นคนที่มีความสามารถพิเศษเพราะเป็นเมียหมอผี
โอ้โห แล้วก็ดื้อสุดๆเลย
ไม่ไม่ทำงาน นี่เวลาพักผ่อน
เวลาพักผ่อนนี่ดื้อมากอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้แต่ใจเป็นคนที่รักผัวแล้วก็แคร์ผัวป้อยไปถ่ายโน่น
ยังให้เอาทางนี้
ไม่ต้อง
ยังไม่ถึงเวลาลง
เอาหนูไปแกงกันแบบโอ้โห หน้าตาหูหูปวดบวม หน้าไปเจาะสิวมาหน้ากินไอ้นี่แพ็คโซเดียมก็เอาไปลงแบบประจานสุดๆอะ แต่มันก็คือความจริงนะคือคนไม่สวยพยายามสวย มันก็สวยความสวยของคนเราไม่เท่ากันโว้ดูข่าว ดูไม่ได้เดี๋ยวโดนไอ้นี่ พอแล้ว
ยังไม่ถึงยังลงไม่ได้
ที่รัก
ไม่
มาช่วยหน่อย เอาหนูมาไปแกล้งหนูอีกแล้ว
ไปมาก
ยังไม่ถึงเวลาลงไม่ได้
ที่รัก ทั้งปูดทั้งบวมทั้งนิสัยไม่ดีอะไรไม่ดีอยู่ที่หนูคนเดียวหมดแล้วตอนเนี้ย พอแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ ติดตามเมตตาพวกเราพวกเราได้ช่วยคนต่อไปในการที่ดูคลิปเราเยอะๆอย่าข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่ไป
มันยังถึงไม่ล่ะ <laughs> พูดอีกพูดอีก
ที่รัก
พูดอีกพูดอีก
พี่ปา เร็ว แกงหนูมาพอยังให้เห็นมุมขี้เล มุมโหดร้าย มุมดื้อ มุมทุกสิ่งทุกอย่างหนูอะ ไม่เหลืออะไรแล้ว ขอบคุณมากนะคะเพื่อน ขอบคุณที่เมตตาติดตามพวกเราให้พวกเราได้ช่วยเหลือคนในการที่ดู YouTube ของเรา อย่าข้ามการโฆษณา อย่าลืม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ติดตามพวกเราเมตตาพวกเราด้วยนะคะ แค่ไม่ข้ามโฆษณาแล้วดูพวกเราไปเรื่อยเท่ากับร่วมบุญ ช่วยคนที่บ้านเราทางอ้อมขอบคุณค่ะ พอ